ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะประชาชนค่ะจำนวนมากเลยค่ะร่วมกันจิตอาสาพัฒนาพื้นที่นะคะบริเวณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศค่ะ ที่เขตพระราชฐานพระตำหนักทักษิณราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสประชาชนในพื้นที่ค่ะต่างพร้อมใจมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานณพระตำหนักทักษิณราชนิเวศโดยส่วนใหญ่ค่ะมาเที่ยวชมและรับบริการของหน่วยจิตอาสาพระราชทานที่บูรณาการร่วมการจัดกิจกรรมทั้งการซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงรถจักรยานยนต์ด้วยค่ะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงและให้บริการซ่อมแซมเครื่องใช้ไฟฟ้าบริการตัดผมรวมไปถึงที่เห็นนี้นะคะก็เป็นการชมในส่วนของนิทรรศการค่ะโดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนะคะซึ่งในส่วนของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยก็จะมีการตรวจวัดสายตาบริการงานทันตกรรมบริจาคโลหิตแล้วก็ให้บริการด้านโควิด -19 อีกด้วยนอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของโรงครัวพระราชทานให้บริการอาหารกลางวันจำนวนวันละ500กล่องและกิจกรรมแสดงดนตรีในสวนมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้ค่ะเพื่อเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 ค่ะ